ถอยออกนะครับ
ฐานที่หนึ่งเจ้าอินทรีฐานที่สองน้องใหม่ลายไทยบอกแอดเทวดาครับฐานที่สองน้องใหม่ลายไทยบอกแอดเทวดา
นี่บันทึกวิดีโอไปนำบ่ครับ
อำนวยความพร้อมอยู่ที่เจ้าอินทรีฐานที่หนึ่งครับ ธงแดงลงธงเขียวขึ้นครับเจ้าอินทรี
โอ้แบงค์นี่ขาดบ่ได้แม่นบ่
บ่จักราคาเด้อผมบ่ได้แจ้งบังไฟพร้อมคนพร้อมขึ้นสูงสูงลงซาซาทำเวลาได้หลายๆทำเวลาได้เยอะๆเจ้าอินทรีขอทีมงานจงโชคดี3 2 1 ไป ครับโอ้ บ่ไหวครับตอมบ่ทัน แต่ก็ไปต่อได้ น้องใหม่เจ้าอินทรี น้องใหม่เจ้าอินทรี ไปได้ต่อมากหน่อยซ้ำใดแต่งตัวเร็วมากหน่อยซ้ำใดครับหนุ่มสาวหนุ่มครับ
เจ้าอินทรี
หนุ่มสาวหนุ่มครับ บ่นั่งออกดากอยู่นะครับเอาไปนั่งบ่แย้มบ่เปิด อันนี้เลยพี่น้องบอกไฟมันไปบ่สุดนะครับพี่น้องมัน หางมันตอมบ่ทันไปสะดุดครับ น้องใหม่เจ้าอินทรี ดูกันไปก่อนดูกันไปก่อน เจ้าอินทรี ฝากเพื่อนๆครับ
ลงไวมาก
เอาโอกาสได้แล้วนะครับองศานะครับท่าน องศาและระดับครับเพิ่งจะได้90คะแนนนะครับ รอบจัดๆนะพี่น้องขึ้นบังไฟที่เรียงรอบจัดๆครับ ทางช่องสีคำ ทางซ้ายมือของก่อนที่ลอยตัวมาสองก่อนที่เลี้ยงกันอยู่นะครับ เจ้าอินทรี ป่าสีข้ามพื้นเดียวครับเจ้าอินทรีครับเพิ่งจะได้120คะแนนนะครับ ช่องสีครามครับ อีกบ่ดนบ่นานมันจะลงมากระทบ อันโตคืออวดหรือคือนกนี่แหละพี่น้องเบิ้งหัวมันสงะกันนี่นะครับ เพิ่งจะได้140นะครับ หางมันจะเวียงแห้งนะครับ 150 คะแนนผ่านไป โอ้ยังควันห่วยๆนะครับ ควันจังได้มันหลายแท้ <laughs> เอาเบิ่งเหนือฝาก้อนโนโนพี่น้องแล้วก็มีอีกเส้นหนึ่งเป็นสิเขียนเส้นลายทางครับฝังตัวลงมาแล้วนะครับ รอดตัวเลขกลมๆครับ180 คะแนนผ่านไป นี่แหละมันบ่สมบูรณ์พี่น้องเล่ามันกับแฝบน้ำในช่วงนี้ครับ เวียงตีลังกาวึบวับวึบวับ เจ้าอินทรี กลางปากขาวๆเป็นแพร่ลายทางครับนั่นคือตำแหน่งหาง200 คะแนนผ่านไป
เจ้าอินทรีนะครับ
บินได้บ่สุดครับ ไปสะดุดก่อน10 คะแนนผ่าน เวลาอยู่กลางอากาศ สะเก็บฝาเข้าขาวครับ ตามลงมา ตึง220 คะแนน
220 คะแนนนะครับ